วันนี้เรามีเมนูเด็ดมาเอาใจคนที่ชอบทานเนื้อมาฝากกันนะคะ และเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยล่ะค่ะ แถมยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมาย และเมนูที่จะขอแนะนำในวันนี้คือบะหมี่ซุปเนื้อสูตรเด็ดนี่แหละค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสม บะหมี่ซือดะลวกนุ่ม เนื้อวัว หอมใหญ่ มะเขือเทศ มันฝรั่ง อบเชย กานพลู หอมแดงซอย รากผักชี เมล็ดผักชี ยี่หร่า พริกไทย เกลือป่น ผงขมิ้น น้ำมะนาว พริกขี้หนู ต้นหอม น้ำมันพืช วิธีทำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เนื้อวัวที่เราล้างและทำความสะอาด ลงต้มให้สุก โดยเนื้อวัวที่เราใช้นะคะ สะอาดและนุ่มจากอิบรอฮิมบีฟค่ะ นำเนื้อวัวที่ต้มสุกแล้วตักขึ้นใส่จาน พักไว้ ขั้นตอนต่อไป ตั้งหม้อน้ำมันด้วยไฟกลางให้ร้อน ใส่อบเชย ตามด้วยกานพลู หอมแดงซอย คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่เนื้อวัวที่เราต้มไว้แล้ว ลงผัดให้สุก เมื่อเนื้อเริ่มสุกแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปครึ่งหม้อ จากนั้นใส่รากผักชี ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย เมล็ดผักชี ยี่หร่า ผงขมิ้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง รอจนเดือดค่ะ ใส่มันฝรั่งลงต้มให้สุก หมั่นช้อนฟองน้ำมันออกจนน้ำซุปใส ใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศ ลงต้มให้สุกอีกครั้งนะคะ จากนั้นจัดบะหมี่ซือดะที่ลวกแล้ว ใส่จาน ตักน้ำซุปเนื้อราดใส่ แต่งด้วยผักชี ต้นหอม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และนอกจากจะอิ่มอร่อยแล้ว เมนูนี้ยังมีคุณค่าทางอาหารมากมาย เพราะในเนื้อวัวมีโปรตีนสูง ช่วยสร้างเซลล์ใหม่และช่วยบำรุงระบบประสาทได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ